ปานใดสิมา
เบียร์ครับ
พ่อมาได้ละมั้ง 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 สิทิมลูกว่องปานนั่นบ่ สิทิมลูกว่องปานนั่นตี ไปยังก็เป็นคนใจร้ายใจดำจังซี่
ไปก็บ่มีคนคิดฮอดเนาะ ไล่มาแล้ว
อันไปเฮ็ดแต่อุบัติเหตุไปโยนงงโยนงูให้เขากอดอยู่ซั่นล่ะ
เออ แต่แต่แล้วลูกสาวบ่ฮักเนาะ
จังซี่ล่ะ จังซี่ล่ะพ่อวงก็สิบ่ได้เข้าเฮือนก็สิบ่ได้เข้าเด้อบาด
คีย์บอร์ดครับ
ก็ลงจุดเนาะแต่ลูกสาวมาเออพ่อมาแน่มาแน่
มาทอพ่อมื้ออื่นคนหลายแฮงเลยมื้ออื่นน่ะมา
ใส่อีก
อยู่วัดปากแซงอุบลนี่
เปิดมาครับ
ไปไกลแท้
พ่อสิมาก็มาเด้อ
ออกตัวกันปีได้พ่อพ่อไป
โอ้ยเงินพ่อแต่บักหลายนึง
เพิ่นคิดฮอดพ่อ
ไอ้หนังไข่ออก เพิ่นบ่แม่นหน่อยละมากตัวไป
ผู้เฮ็ดเสียแป๊ะ
เงินพ่อบักหลายนึงเอามาให้หลานนี่ละสิเบิก หลานนี่ละเป็นแต่สิกู้พ่อพ่อสิกู้น้ำหลานเห็นหยัง ปานใดสิมาเอาดีๆโอ้ยเอาเห็นมันเป็นเรื่องเป็นราวเลยพ่อ
พออันนั้นแล้ว จะมีคนตกใจไหม
กล้องวงจร พ่อพ่อไม่ไปหรอก
มา เอายังบ่หูหยังอีกโทรไปน้ำปานเนี่ย
เออ
บ่ทันได้ปานใด
ว่าบ่ได้บ่ได้บ่ได้ บ่ได้บ่ได้เดี๋ยวมือเลี้ยงนี่ นี่แล้ว ดูดนตรีไปให้ วงออเคสตราระดับประเทศผมก็ผลิตให้ บ่ธรรมดาเลย
อุ้ยสิบ่ได้จัดเป็นโชว์เลยติ
ก็จัดให้ว่าอลังการแบบ
สิบ่ได้จัดเป็นโชว์เลยติ
วิ่งใหญ่มากเลยวิ่งใหญ่มากเลย
แล้วพ่อ
ทั้งดนตรีอีสานชุดใหญ่ทั้งดนตรีวงออเคสตราขนาดใหญ่
สิบ่ได้จัดเป็นอันโชว์ติ
เนี่ยดีโชว์ใหญ่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไก่
ตกใจเบิดก็คิดได้
สองสามมือ
ตื่นเบิดก็คิดได้
สิได้ไปใช้ดนตรี
ใครยังว่าล่ะชวนพ่อมาปากแซงนี่
บ่บ่
โอ้
โอนเงินแค่เครื่องบินมาสันจะกี่ไปสัน
เอาบ่เป็นหยังดอกจ้าไปอยู่ไปอยู่นำอุบัติเหตุพ่อช้าไปก่อนเพิ่น
เหลือร้านรับเชิญไหม
เดี๋ยวไปเรื่องครับ
โลด
เออ เออ
โอเค เดี๋ยวบ่เป็นหยังพ่อบ่มาล่ะก็สิบ่มาแล้ววงเหรอเซามาแล้ว แต่ช้างอ่ะบ่มาแล้ว เราเศร้าลาทีเศร้าแล้วขนาดพ่อยังเศร้าล่ำเลย คือเอาว่าสิมาบ่มาถ้าบ่มาล่ะเศร้า ภายในมือเอื้อนมือเอื้อนคือคำตอบค่ะพ่อบ่มาคือหลาเศร้าเลย บ่ บ่หามีพ่อแม่พ่อหามีพ่อแม่เศร้าเว้า พ่อตกลงกันเรียบร้อยแล้ว โอเคได้พอกันได้พอมืออื่นเด้อ ไปทาน
กรุงเทพอุบลแค่ปากซอยสัน
กรุงเทพจากกรุงเทพมาอุบลแค่ปากซอยเท่านั้นขี่เครื่องบินมาพอชั่วโมงจ่อย กระช่างก็ต้องมาคือเก่า กระช่างกระช่าง ต้องมาเด้อพอกันมึงกันเด้อพอเด้อคันพอว่ามาคือคำตอบเดี๋ยวพอพอเด้อ
<laughs> เสียง ฟังเสียง เรียบร้อย